เฮ้ยพี่ทีมจอดจอด นายช่วยขับไปจอดตรงที่ไอกับเพื่อนฉันยืนอยู่ได้ไหมฉันจะบอกว่านายอาสามารับฉันที่บ้านวันนี้
เรื่องอะไรฉันจะทำให้เธอฟรีๆอ่ะ
แล้วนายอยากได้อะไรไม่ทราบ
เธอต้องบอกกับทุกคนว่าฉันเป็นแฟนเธอ
ฝันไปเถอะไอเด็กเนิร์ดโรคจิต เฮ้ยพี่ทีมจอดจอด
มีอะไรนะวะ
เดี๋ยวฉันเดินต่อไปเองอ่ะพี่ทีมกลับไปเลย
เอ้า ทำไมอ่ะ
ช่างฉันเถอะนะ ไปเถอะ
เออ
เอ้ย ขึ้นมาบนรถฉันทำไมเนี่ย
นี่ นายช่วยขับไปจอดตรงที่ไอกับเพื่อนฉันยืนอยู่ได้ไหมฉันจะลงจากรถแล้วฉันจะบอกว่านายอาสามารับฉันที่บ้านวันนี้
ไม่
นายว่าไงนะ
ฉันบอกว่าไม่ไงเรื่องอะไรฉันจะทำให้เธอฟรีๆอ่ะ
แล้วนายอยากได้อะไรไม่ทราบ
เธอต้องบอกกับทุกคนว่าฉันเป็นแฟนเธอ
เฮ้ยฝันไปเถอะไอเด็กเนิร์ดโรคจิต
เดี๋ยว ไม่งั้นนะฉันจะบอกกับทุกคนว่าเธอเนี่ยนั่งซาเล้งมาเรียน ว่าเธอไม่ได้รวยเหมือนที่ทุกคนคิด
นายนี่มัน ก็ได้ เอาแบบนั้นก็ได้ แต่ฉันมีข้อแม้
ข้อแม้อะไร
ฉันจะยอมเป็นแฟนนายแค่1 อาทิตย์หลังจากนั้นเนี่ยฉันจะบอกเลิกนายต่อหน้าทุกคน ถ้าคิดเยอะก็ไม่ต้องเอา
เออ ตามนั้นก็ได้
สวัสดีนะวะ ทำไม มาด้วยกันอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
น้ำว้าเขาเป็นแฟนฉันน่ะ
ฮะแฟน
จริงเหรอ
เพิ่งคบกันเมื่อกี้
เออ ไปเรียนกันเถอะจ้ะที่รัก ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ
เอาน้ำว้ามานั่งนี่เร็ว
น้ำว้า คือแกก็สวยนะ แต่ว่าคิดยังไงไปคบกับไอ้เนิร์ดนั่นวะ
นั่นดิ
นี่ พวกแกก็อย่าไปว่าน้ำว้าแบบนั้นดิ เดี๋ยวน้ำว้าเขาก็ลำบากใจหรอก
ไอ้เนิร์ดนะไอ้เนิร์ดครบอาทิตย์เมื่อไหร่เนี่ยฉันบอกเลิกนายแน่
อ้าวน้ำว้า อยู่นี่นี่เองอ่ะ อ้าว ไหนตอนที่เราชวนไปกินข้าวบอกว่าไม่หิวไง
ก็ตอนนี้หิวแล้วอะ
งั้น ดีเลย ตอนบ่ายเราไม่มีเรียนอ่ะไปเที่ยวกันไป
จ้ะไปเที่ยว
ไหนแกเคยบอกว่าน้ำว้าชอบแกไง
ก็มันโม้ไง เพราะไอ้เนิร์ดอะคาบน้ำว้าไปรับประทานแล้ว
นี่ พวกแกหุบปากไปเลยนะ
อุ๊ย แค่นี้ก็โมโห
เดี๋ยวพวกแกคอยดูนะ ฉันจะทำให้น้ำว้าทิ้งไอ้เนิร์ดภายใน3 วันให้ได้
มั่นใจขนาดนั้นเชียว
ฉันพนันว่าไม่ได้
ฉันก็ว่าไม่ได้
ได้ พวกแกเตรียมเสียเงินได้เลย
นี่นายพาฉันมาที่บ้านนายทำไมอ่ะ คิดจะทำอะไร
เปล่านะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เข้าไปในบ้านดีกว่า ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ
ทำอะไรอ่ะ
มา เดี๋ยวฉันติวให้
ติว
ใช่ เธอเนี่ยสวยนะแต่เธอเรียนไม่ค่อยเก่งอะ แบบนี้ถึงจะสวยแค่ไหนก็จะลำบาก
ชมหรือด่านะ
ชม เธอสวยจริงๆนะสวยมากๆเลย แต่ถ้าเธอตั้งใจเรียนด้วยอ่ะ เธอก็จะเป็นคนสวยที่ครบเครื่องมากๆเลยในฐานะแฟนอย่างฉันเนี่ย เดี๋ยวฉันติวให้ นี่ อันนี้เลย เราเรียนแล้วแต่ว่า เธอน่าจะไม่เข้าใจ
นายนี่ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย สอนเข้าใจกว่าอาจารย์บางคนอีก
อือฮึ ขอบ ขอบใจนะ
จะว่าไป นายก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ อืม ฝันไปเถอะยะ ไปส่งฉันที่บ้านได้แล้ว
แฟนไปไหนแล้วล่ะ
หมายถึงอาร์ตเหรอ
หรือว่าน้ำว้ามีแฟนหลายคนหึ
จะบ้าหรือไง ไปไหนไม่รู้อ่ะนี่ยังไม่เจอเลย
ที่จริงเราก็นึกว่าน้ำว้าชอบเราซะอีก
ไอรู้เหรอ
อืม รู้สิ แต่ เราไม่กล้าแสดงออกอะ เรากลัวว่าเพื่อนๆจะแซวเอาอะ เดี๋ยวน้ำว้าจะอึดอัดเอาแต่ที่จริงแล้ว เราก็ชอบน้ำว้าเหมือนกันนะ
ไอก็ชอบเราด้วยเหรอ
อืม แต่ มันคงจะสายไปแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้ำว้าก็ มีอาร์ตแล้วนี่ แต่เราก็อยากได้โอกาสจากน้ำว้าเหมือนกันนะ
คือว่า
เดี๋ยวน้ำว้ากลับไปคิดดูก่อนก็ได้นะ เรารอคำตอบจากน้ำว้าได้ เอ้าน้ำว้า มานานยังเนี่ย
เพิ่งมา เราจะมาให้คำตอบไอที่ไอถามเราเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วคำตอบของน้ำว้าคืออะไรเหรอ
เรา ตกลงคบกับไอนะ
จริงเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปเคลียร์กับอาร์ตก่อน ยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะ
อืมโอเคค่ะ มาเอามาเลยคนละ5,000เร็วๆ แพ้แล้วก็จ่ายดิ เฮ้ย จะรีบไปไหนไวะไอ้เนิร์ด
นายมีอะไรอ่ะ
โห หน้าตาเป็นหมาหงอยมันโดนทิ้งอย่างเงี้ยฮะ น้ำว้าบอกเลิกแกแล้วใช่ไหม
หลบไปฉันจะไปเรียน
เออว่ะ สงสัยจะจริงว่ะ ทำใจนะไอ้เนิร์ด แกเทียบเพื่อนฉันไม่ติดจริงๆว่ะ
น้ำว้าเธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย ไปจ้างคนเก็บขยะที่ไหนมาส่งเนี่ย
พี่ชายฉันเอง
ฮะ ล้อเล่นปะเนี่ย ดาวคณะแสนสวยอย่างน้ำว้าเนี่ยนะ
ใช่ นี่แหละ ตัวตนจริงๆของฉัน และที่ฉันตัดสินใจคบกับไอเนี่ย ก็เพราะว่าอยากให้ไอรู้ทุกด้านที่เป็นฉันไง หวังว่าไอจะโอเคนะ
โอเคก็ผีอะดิ คนสวยๆอะฉันไปหาที่ไหนก็ได้ปะ แต่สวยและจนอย่างเงี้ย ฉันไม่เอาหรอก คิดจริงๆเหรอว่าฉันสนใจเธอขนาดนั้นอะฮะ
ก็เพราะว่าฉันรู้ไง ว่านายกับเพื่อนนายอ่ะมันตอแหล ฉันเลยต้องทำแบบนี้ไง ยอมรับนะ ว่าครั้งแรกเนี่ยฉันเผลอเชื่อ แล้วก็แอบสับสนไปบ้างอะแต่พอมันมีตัวแปรสำคัญเข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้ฉันมั่นใจว่าจริง ๆ แล้วอะฉันชอบใคร ไอชอบเราจริงเหรอวะ เฮ้ย แต่ว่า ทำไม ฉันรู้สึกไม่ดีใจเลยวะเนี่ย อะไรเนี่ย
พอดีว่า วันนี้ ฉันไม่ว่างอ่ะ ต้องไปช่วยงานอาจารย์อ่ะ ก็เลยเอาดอกไม้มาให้
แล้วเอามาให้ทำไมอ่ะ ไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆซะหน่อย
ก็ มันจริงสำหรับฉันนี่ งั้นฉัน ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ฉันรู้แล้วล่ะ ว่าฉันชอบใคร ฉันก็เลยจะไปบอกนายว่าฉันเลือกอาร์ตแต่ก็บังเอิญไปได้ยินเรื่องชั่วๆของนายกับเพื่อนนายซะก่อน
สรุปยังไง เตรียมเงินหมื่นมาให้พวกฉันสองคนหรือยัง
แกสองคนนั่นแหละที่ต้องเอาเงินมาให้ฉัน
มั่นใจขนาดเนี้ยแสดงว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังใช่ปะ
เออ
ก็ฉันน่ะไปสารภาพรักกับยายน้ำว้ามา ยายนั่นน่ะก็ดูลังเลสุดๆไปเลยนะ แต่ไม่ต้องบอกก็รู้ ว่านางนั่นจะเลือกใคร
โอ๊ย เอาให้มันเลือกแกก่อนเถอะ แล้วแกค่อยมาโม้อะ
ก็เหลือฉันอยู่แล้ววะ
ใจไปปะ
มันเกิน
เอ อ
น้ำว้าเขาเลยโทรมาบอกฉันน่ะ ฉันก็เลย เล่นละครเป็นหนุ่มเนิร์ดอกหัก
แล้วฉันเนี่ยก็ให้พี่ชายฉันมาส่งที่มหาลัยเพื่อที่จะให้นายเห็นว่าฉันเป็นยังไง แล้วนายเนี่ยก็จะได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา
ไงล่ะ โดนเอาคืนไปหลายดอกเลยเห็นไหม
คิดว่าภาพลักษณ์ที่ดูดีของนายเนี่ยมันจะได้ทุกอย่างงั้นเหรอ ไม่เลย นายสู้อาร์ตไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว
เออ ฉันเสียดายเธอตายแหละ จนก็จน แถมยังนั่งซาเล้งมาเรียนอีก
ซาเล้งแล้วไงวะ ไอ้หน้าจืด ฮะ
แบบนี้ไอก็แพ้พนันดิวะ
เออ ตามไปเอาเงินคืนดิ
เชิญลงจากราชรถครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ็งนี่มันเข้าท่าเนี่ยไม่รังเกียจคนจน
จากคนจนคนรวยก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าขากลับผมขอนั่งรถกลับไปด้วยได้ไหมครับน่าจะสนุกดีอะ
เออได้ดิ เดี๋ยวครับพี่มารับนะตั้งใจเรียนล่ะ ไปละ
ขอบคุณครับ
ตั้งใจเรียนล่ะ
ไปเรียนกันเลยค่ะคุณแฟน
ก็ได้ครับคุณแฟน
ไป